ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปือสปาที่จากกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปา กันสิเรา เย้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  สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ มาเจอกับมิสแกรนด์นะคะ บอกเลยว่าไลฟ์นี้โคตรแพงนะคะ ไลฟ์นี้ดีมาก มา จืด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  จืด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  จืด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  จืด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  สปือสปาที่จากกันได้แล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปือสปาที่จากกันสิจ้า มาที่จะลุกขึ้นมาแล้วพลัน ทำให้มันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปา จืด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  จืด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  จืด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  จืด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  สปือสปาที่จากกันได้แล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิต ความฝัน สปือสปาที่จากกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาแล้วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปื สตาร์กันที่เรา เย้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  สปาร์เลี้ยวไม่ทันเขา
โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะนะคะมาเจอกับครูนกนะคะ ที่หน้าเพจนะ Miss Grand Law of Universe นะคะมาแล้วโอเคค่ะนะ <laughs> อ่ารายนี้แพงมากเลยนะ สวัสดีคุณมนฤดีค่ะ สวัสดีคุณไอรดานี่ค่ะ สวัสดีคุณแม่เอยาพิญญาพันธสานะคะ สวัสดีคุณวัชราบเดนแฮนนะคะ ขอบคุณนะคะ ทีมงานแอดมินนะคะของ Miss Grand ทุกคนเลย โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> น่ารักที่สุดนะคะ น่ารักที่สุดขอบคุณเสียงเพลงด้วยนะคะอ่าขอบคุณไลน์นี้นะคะ วันนี้นะ โปรแกรมพิเศษนะคะ โปรแกรมพิเศษสร้างชีวิตใหม่นะคะ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ กับกับโปรแกรมนี้ทุกๆ โปรแกรมนะ บอกเลยว่าที่คุณนกทำขึ้นนะคะ เกิดจากประสบการณ์จริงด้วยนะคะ คือเราเอาคำสอนครูสิตานะคะไปลงมือทำแล้วเกิดผลลัพธ์จริงๆนะคะ แล้วเอามาถ่ายทอดให้กับผู้คนนะคะอ่ะนะใครดูไลน์นี้โคตรโชคดีเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตแชร์นะคะ ยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งมีนะ การแชร์เรื่องราวดีเนี่ย เป็นการเปิดจิตเปิดใจนะคะ ในการให้เราเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็จิตของผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะ โอเคไหมนะ อืม วันนี้ day ที่สองแล้วนะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะ ไปต่อเสมอแล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะ อ่า นี่คะ สักครู่หนึ่งนะคะ ดิฉันก็ขอแชร์นิดนึงมันอ่า โอเคนะคะ ชัดเจน ชัดเจน <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ เราก็ไปต่อเสมอนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้นะคะ โปรแกรมพิเศษของครูสิตาเนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมที่ใครที่ได้ลงมือทำเนี่ย เห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนเลยนะ เออ เห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนนะ ขออนุญาตแชร์นี่ค่ะ แชร์ก่อนเนาะ อ่ะ ตามเพื่อนนิดนึงนะคะ มาแล้วนะคะ มิสแกรนนะคะ มิสแกรนนะ หลายคนนะคะ เวลาที่เราแบบ นะ เวลาที่เราว่าเจอปัญหานะคะ เจอเรื่องราวที่เข้ามากระทบต่อชีวิตเรา หรือว่ากระทบต่อหัวใจเรา ครูขาหนูจะไปต่ออย่างไรดีนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีคุณสุวานีนะคะ ไทยใจแสงใช่ไหมคะ เออ นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ มิสแกรนสวยมาก ขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> อ่า วันนี้มาสายเขียวนะคะ สายเขียวนะ ตื่นเต้นมากนะ อืม ตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ สัญญาณชัดดี ภาพชัด สัญญาณชัด ภาพสวยมาก ขอบคุณค่ะนะคะนะเออ อ่า คุณนกนะคะ ก็อดีตนะ ก็ต้องพูดเกริ่นก่อนเนาะ อดีตทำงานประจำนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ทำงานมาสิบปีเนาะ สิบปีกว่าๆเนาะ เออ สิบปีกว่าๆแล้วนะคะ คุณนกนะคะ ก็อดีตก็มีความคิดเพื่อแบบ คิดเยอะมาก่อนนะ เครียดมาก่อน จริงจังกับชีวิตมาก่อนนะคะ คุณนกก็อธิษฐานจิตนะคะ ก็เปลี่ยนชีวิตนะ ก็มาเจอคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันของครูสิตา ก็ดูคลิปครูสิตานะคะ คุณนกก็แบบเหมือนเป็นคนใหม่เนี่ยนะ เปลี่ยนสันดานตัวเองนะ เปลี่ยนนิสัยตัวเองไปเลยอะค่ะ เออ สวัสดีคุณโซเฟียนะลูกนะ โซเฟียนะคะ สาวมุสลิมของแม่นี่ค่ะ สวยมากค่ะครูนะคะ สวัสดีค่ะลูกนะคะอ่า คุณนกก็จากคนที่อารมณ์แบบขี้หงุดหงิดมาก่อนนะคะขี้หงุดหงิดนะคะอารมณ์แบบว่าปี๊ดปาดง่ายนะคะบางทีเดี๋ยวก็ดีบางทีเดี๋ยวก็ร้ายนะคะคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้นะก็เปลี่ยนได้ครูสิตาในอดีตก็เหมือนกันค่ะครูสิตาจากคนที่เกลี้ยกล่อมนะเป็นเจตาโลตัสบ้างแหละนะเดี๋ยวก็เป็นอีตาบ้างแหละยังเปลี่ยนชีวิตได้เลยแล้วคุณนะที่ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกันนะอ่าคุณนกก็เปลี่ยนจากคนที่แบบหงุดหงิดก็ขึ้นมาอารมณ์ดีนะเพราะดูยี่สิบเอ็ดวันเปลี่ยนชีวิตเร็วมากๆนะใครบอกว่าเปลี่ยนชีวิตยากใครบอกว่าเปลี่ยนชีวิตแบบต้องใช้เวลาไม่วันเดียวคุณนกก็เปลี่ยนได้เลยนะคะดูยี่สิบเอ็ดวันวันที่หนึ่งอะการขอโทษร่างกายเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราสำนึกผิดอะสำนึกผิดตัวเองอะที่เราเราทำร้ายร่างกายมาขนาดนี้อะเคยเป็นไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ย ทำขนาดนี้เชียวเหรอเรารู้สึกว่าเราผิดกับตัวเองคุณนกสำนึกผิดนะคะในการที่แบบทำร้ายตัวเองเราทำงานหนักเออเรากินข้าวไม่ตรงเวลาเราเราเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเราเองอ่ะเออเราแบบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยจากนั้นคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะรู้สึกว่าฉันเป็นคนใหม่เลยนะแต่ว่าคุณดูยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันนะต้องดูวันละหนึ่งคลิปนะไม่งั้นชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะหลายคนนะคะดูผิดวิธีนะคะต้องพูดก่อนนิดนึงดูยี่สิบเอ็ดวันผิดวิธีดูรวดเดียวจบอันนี้ดูเหมือนซีรีส์เกาหลีไม่ใช่ค่ะไปไม่ถูกทางนะชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะหลายคนอุ้ยครูขาต้องใช้เวลายี่สิบเอ็ดวันเหรอถึงจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ค่ะต้องใช้ต้องดูยี่สิบเอ็ดวันค่ะไม่งั้นสันดานไม่เปลี่ยนเราคิดลบมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีนะให้มาเปลี่ยนสันดานแค่ยี่สิบเอ็ดวันทุกคนเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะคะสวัสดีบอสนะคะครูพี่ยุทธนะคะสวัสดีคุณอมรค่ะโอ้ยนะน่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะนะ เราก็เปลี่ยนค่ะหลายคนคือเรียนกับครูบาอาจารย์มาเยอะอะแต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นจากการยังไงอะต้องเริ่มต้นการเปลี่ยนชีวิตยังไงเคยเป็นไหมคะก่อนหน้านี้คุณนกก็เคยเป็นนะเรียนกับครูกับจักรวาลในในประเทศไทยเนี่ยเรียนเยอะมากนะคะท่องยุทธภพมาหมดเลยแต่ไม่มีผลลัพธ์อะเอองงไปหมดเลยมาตื่นรู้กับครูสิตามาตื่นรู้กับคลิปยี่สิบเอ็ดวันอะมันทำให้คุณนกเฮ้ยมันง่ายแค่นี้เองเหรอแต่ว่าเราต้องตั้งใจดูอะค่ะต้องตั้งใจดูตั้งใจเปลี่ยนชีวิต แค่ยี่สิบเอ็ดวันเองค่ะกับการที่จะได้สันดานใหม่ได้ชีวิตใหม่คุณนกได้เป็นคนใหม่เลยได้สันดานใหม่การสร้างชีวิตใหม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะจากแต่ก่อนเราเป็นคนแบบไหนเราก็แค่ทำตรงกันข้ามเราเคยพูดลบๆเราก็แค่พูดตรงกันข้าม พูดตรงกันข้ามอืมนะคุณนกก็เอากฎจักรวาลนะคะมาใช้ในการทำงานตอนนั้นก็ยังทำงานประจำอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะก็เอาไปใช้ในงานประจำค่ะทุกคนหลายคนค่ะจะใช้กฎจักรวาลเฉพาะตอนที่อยู่กับคนที่เป็นจักรวาลด้วยกันอันนี้ผิดนะคะคุณต้องใช้กฎจักรวาลทุกคำพูดทุกลมหายใจทุกอิริยาบถต่างๆแม้กระทั่งคุณจะกินจะนอนจะขี้จะเยี่ยวคุณต้องใช้มันตลอดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้มันคุณต้องใช้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเป็นเนื้อเดียวกันคุณนกพูดภาษาจักรวาลพูดกับทุกคนพูดกับคนไข้ยังพูดภาษาจักรวาลเลยพูดกับคุณพ่อคุณแม่พูดกับลูกพูดกับสามีก็ยังพูดภาษาจักรวาลเออนะจนทุกคนบอกอุ้ยบ้าไปแล้วไม่เป็นไรค่ะเราต้องฝึกเราต้องฝึกเพราะเราพูดหรือเรา ฝึกด้านลบๆเนี่ยมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีเออเราฝึกด้านลบมาเยอะเรามาฝึกบวกแค่ยี่สิบเอ็ดวันกล้ามเนื้อด้านบวกเรามันยังน้อยอยู่อ่ะฉะนั้นคุณต้องฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆบางคนฝึกมาแค่ห้าวันหกวันรู้สึกดึงดูดได้พอหลังจากนั้นล่ะคะดึงดูดไม่ได้เลยค่ะคุณอ่ะใจร้อนเกินไปนะคะคุณใจร้อนเกินไปต้องคุณต้องฝึกให้มันมากๆคุณต้องมีภาษาด้านบวกเยอะๆมันชีวิตไม่เปลี่ยนชีวิตไม่เปลี่ยนถ้าคุณอยากสร้างชีวิตใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมคุณต้องมีสิ่งนี้ค่ะนั่นก็คืออะไรรู้ไหมสวัสดีคุณพี่เอื้องค่ะครูเอื้องแม่วันนี่ค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะนะสวัสดีคุณพิริยาใช่ไหมลูกคุณพี่โค้ชพินใช่ไหมคะต้องทักทายนี่ค่ะเพราะว่านะเราคือครอบครัวจักรวาลเนาะครอบครัวแห่งจักรวาลเนี่ยอ่าใครที่เข้ามาดูเราเนี่ยทุกคนก็จะมีความสุขนะคะมิสแกรนด์ก็จะมอบความสุขความรู้ดีๆให้กับทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าพี่แกนนะคะเรียนรู้กับจักรวาลนะมาสองปีนะคะเป็นลูกศิษย์ครูสิตานะคะเป็นผู้นำหลักแสนนะคะติดบริษัทเลยนะคะเป็นหุ้นส่วนเดียวกับครูสิตานะคะขึ้นคือพลิกผันจากพยาบาลขึ้นมาเป็นนักธุรกิจนะคะอ่าแล้วก็นะคะถือหุ้นเดียวกับครูด้วยเห็นไหมเราเลือกหนทางชีวิตได้เราสร้างชีวิตใหม่เราได้อะเราเรากำหนดชะตาชีวิตของเราได้เราเป็นคนกำหนดใหม่เลยคุณนกกำหนดชะตาชีวิตไว้ว่าฉันจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองสร้างใหม่เลยค่ะคุณนกสร้างชีวิตของตัวเองใหม่เลยให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่าให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะนะทุกครั้งนะคะที่คุณนกจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะคุณนกก็ ในการเรียนรู้กฎจักรวาลเนาะเป็นธรรมดาอันนี้ต้องพูดก่อนเป็นธรรมดาที่เราทำอะไรแบบเหนือมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะการเต้นการเต้นนี่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะแต่ก่อนเราก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาเต้นหรอกแต่ก่อนเราก็ทำปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตจริงๆไงการเต้นมันคือการ กระตุ้นและพลังงานในตัวเองเป็นการเขย่าพลังงานอ่ะ มันคือมันคือวิทยาศาสตร์นะเมื่อไหร่ที่เราเต้นบ่อยๆเต้นเยอะๆเนี่ยนั่นนั่นคือการกระตุ้นพลังงานเต้นมันเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะคุณนกก็เปลี่ยนชีวิตจากการที่ลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาบ้าลุกขึ้นมาเบิกบานในอารมณ์ของตัวเองนี่แหละมันเปลี่ยนเร็วมากๆเลยค่ะมันเปลี่ยนสุดยอดเลยจากสุดขั้วไปสุดขั้วเลยนะฉะนั้นคุณลองลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองดูนะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยง่ายที่สุดละตัวลุกขึ้นมาเต้นค่ะนะเพราะว่าอดีตเราเคยแบบคิดลบมาก่อนถ้าเราแบบยิ้มอ่อนมันคงไม่ทันอ่ะมันไม่ทันมันไม่ทันกับการที่จะสร้างชีวิตใหม่ค่ะคุณนกก็ลุกขึ้นมาค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เลยค่ะตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้านะคะเต้นนะคะเบิกบานมากขึ้นนะคะเบิกบานเบิกบาน ทุกคนนะคะในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่คุณนกลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาบ้านลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้หรอกเพราะว่าเราก็แบบมีงานประจำทำอยู่แล้วใช่ไหมเราก็แบบมีชื่อเสียงมีเกียรติยศที่แบบมีงานทำอยู่แล้วอ่ะเออไม่ต้องไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครอบครัวจะไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะขนาดอดีตแฟนค่ะก็ยังยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เราลุกขึ้นมาทำแบบนี้เลยเป็นธรรมดาว่าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตเราก็ มีหน้าที่บวกอยู่ในลูกของเราอะบวกขาดเขาเรียกว่าอะไรคือเรามีหน้าที่แบบไปต่อนะในลูกของเราแต่คุณนกมีสิ่งหนึ่งที่คุณนกทำก็คือคุณนกยึดความสุขของตัวเองเป็นหลักค่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสุขของฉันฉันจะทำอ่าถ้าฉันทำแล้วฉันมีความสุขนั่นแหละคือใช่คุณนกก็ไปต่อในด้านดีค่ะด้วยความสุขนะคะไปต่อแต่สิ่งที่คุณนกมีนั่นก็คือนะคะคุณนกเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์ต่อตัวเองค่ะซื่อสัตย์ต่อคนอื่นซื่อสัตย์ต่อประเทศซื่อสัตย์ต่อโลกคุณนกซื่อสัตย์ต่อตัวเองยังไงอะไรที่มันทำให้คุณนกไม่สบายใจหรือว่าทำให้เราทุกข์ฉันจะไม่ทำอะไรที่มันทำร้ายตัวเองคุณนกก็จะไม่ทำค่ะ ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเราได้เมื่อวานนี้ก็พูดแล้วนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์เปลี่ยนชีวิตยากจริงๆค่ะจักรวาลไม่ปูพรมแดงให้จักรวาลไม่ให้ชีวิตใหม่ คุณนกมีความซื่อสัตย์ค่ะ ซื่อสัตย์กับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างจะเคร่งมาก คุณนกนะขายออนไลน์เนี่ยแม้กระทั่งแม้แม้กระทั่งว่าเฮ้ยลูกค้าโอนเงินแล้วเนี่ยของแค่ชิ้นเดียวค่ะคุณนกก็ต้องส่งค่ะระยะทางที่เราต้องไปส่งของกับที่บ้านเรากับที่ไปรษณีย์ประมาณสามสิบกิโลค่ะก็ต้องรีบไปส่งค่ะมีความซื่อสัตย์ขนาดนั้นอ่ะเออเพื่อต้องการให้ลูกค้าแบบได้ของอย่างเร็วอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ก็แล้วแต่ค่ะซื่อสัตย์หมดนะเพราะเราเชื่อว่ากินซื่อซื่อกินไม่หมดเนาะคดกินไม่นานเนาะเพราะว่ามันเป็นกฎในในศีลห้าด้วยเนาะ การที่เราจะสร้างชีวิตใหม่เราต้องมีข้อนี้ด้วยนะคะความซื่อสัตย์มีศีลธรรม ยึดศีลห้าไม่เอาเปรียบใคร มาไม่เอารัดเอาเปรียบใครคุณนกเชื่อว่าเฮ้ยฉันมีหมดเลยคุณสมบัติแบบเนี้ยฉันเป็นคนดีนะฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนดีฉันเนี่ยไม่เคยเอาเปรียบใครเลยฉันไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยฉันไม่เคยผิดลูกผิดผัวใครฉันไม่เคยทำร้ายตัวเองคือศีลห้าเรามีหมดอะเราเชื่อว่าเราเป็นคนดีคุณนกก็มั่นใจตัวเองแบบว่าฉันทำดียังไงฉันก็ได้ดี มันจึงทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็เปลี่ยนง่ายมากถ้าวันนี้คุณไม่มีศีลห้าคุณไม่มีสัจจะคุณไม่รักตัวเองยากที่จะเปลี่ยนชีวิตค่ะชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็อยู่ที่เดิมเก็ตไหม มันก็อยู่ที่เดิมอ่านะคุณนกนะคะในวันที่รู้กฎจักรวาลค่ะคุณนกก็ตั้งใจนะคะเรียนกับครูสิตาเลยตั้งใจเรียนว่าเราต้องการเปลี่ยนชีวิตจริงๆเรียนแล้วก็ทำเรียนแล้วก็ทำเรียนคือบางคนเรียนอะแต่ไม่ลงมือทำเรียนเยอะแต่ไม่ลงมือทำคุณนกเป็นคนที่เรียนหลายรอบมากเลยนะคะเรียนแล้วก็เรียนคอร์สออนไลน์ด้วยเราเสกยอดได้ค่ะคุณนกเป็นสายเสกนะเสกเงินได้ค่ะคุณนกก็เอาไปลงเรียนต่อเสกเงินได้คุณนกก็เอาไปคอร์สไปแคมป์ค่ะไปแคมป์กับครูสิตา เห็นไหมเป็นนักเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพราะเรารู้ว่ายิ่งเรียนมันก็ยิ่งรวยยิ่งเรียนก็ยิ่งสำเร็จ ครูสิตามาทุกวันค่ะคุณนกเรียนกับครูสิตาทุกวัน น้อยมากที่จะไม่ทันค่ะถึงไม่ทันก็ต้องไปย้อนถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่แต่คุณไม่เข้าสนามแม่เหล็กคุณไม่คุณไม่เข้าเรียนกับครูอ่ะ มันเป็นโอกาสที่มันยากมากนะกับการที่คุณจะได้ชีวิตใหม่มันก็อยู่ที่เดิมไง อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำแบบแบบเดิมๆอะทำแบบเดิมๆแต่ต้องการผลลัพธ์ใหม่เป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้คุณนกไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมค่ะคุณนกลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆหมดเลยลุกขึ้นมาฉีกแนวตัวเองใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ตั้งแต่นะการแต่งตัวนะตัดผมเออลุกขึ้นออกมาเป็นมิสแกรนด์นะคะอ่าอะไรนะมิสยูนิเวิร์สต่างๆสร้างตัวตนตัวเองค่ะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำไปเลยบ้างในความสุขของตัวเองมันจึงทำให้คุณโอค่ะก้าวข้ามผ่านความกลัว แล้วก็ได้ชีวิตใหม่อ่ะเออปาฏิหาริย์มันเกิดเพราะเราเชื่อในปาฏิหาริย์ด้วยไงปาฏิหาริย์มันก็เลยเกิดกับคุณนกเยอะนะคะอืม ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาแล้วอะไรก็แล้วแต่ไปต่ออย่างเดียวค่ะคุณนกยึดความสุขไปต่อในด้านดีด้วยนะ ระหว่างทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะเจอทางสามแพร่งอยู่แล้วนรกเวนะสวรรค์เวแล้วเราก็จะอยู่ตรงกลางคุณจะเป็นคุณคุณจะอยู่ตรงกลางแล้วคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะไปทางนรกหรือไปทางสวรรค์ในแต่ละวันนะคุณลองสังเกตอารมณ์อารมณ์ของเรานี่แหละคือตัวแปรสำคัญ คือตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนกจะเป็นคนที่มีสตินะรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเพราะเราฝึกตัวเองนะคะเราเทรนตัวเองมาดีเราฝึกเรานั่งสมาธิมาตลอดสองปีรู้เท่าทันสติตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้ฉันกำลังคิดลบอยู่นะฉันกำลังคิดบวกอยู่นะเราจะรีบเขย่าเขย่าเต้นเต้นเต้นเบิกบานสร้างความสุขขึ้นมาทันทีค่ะ เรารู้ว่าเฮ้ยคิดลบเกินสิบเจ็ดวินาทีเนี่ยจักรวาลทำงานแทนสองล้านชั่วโมงไม่จะไม่กลับไปคิดลบไม่จะไม่กลับไปมีทุกข์อีกเราก็สร้างความสุขขึ้นมาค่ะซึ่งความสุขมันสร้างง่ายอยู่แล้วไงความสุขเราสร้างเป็นเราสุขเป็นอ่าสุขเป็นสุขง่ายค่ะเราก็ลุกขึ้นมาค่ะเต้นเต้นเต้น หรือ ในช่วงที่คุณนกจะเปลี่ยนชีวิตนะในช่วงที่เราจะเปลี่ยนชีวิตคุณนกมีแบบมีปัญหาเกี่ยวกับอดีตแฟนเก่าค่ะซึ่งเราแบบยังไม่ได้เคลียร์กันเราต้องกลับไปคุยค่ะคุณนกก็กลับไปคุยกลับไปเคลียร์กลับไปขอโทษไม่งั้น ไม่งั้นมันไม่ปูพรมแดงในชีวิตเราจะได้ชีวิตใหม่ไม่ได้อะเราต้องกลับไปขอโทษค่ะคุณนกยอมรับผิดหมดเลยค่ะอโหสิกรรมทุกอย่างยอมรับผิดหมดที่เราเคยทำไม่ดีไม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าอดีตแฟนเก่าหรือว่าใครก็แล้วแต่ขอโทษก่อนเลยขอโทษ แล้วก็ยอมรับผิด เห็นไหมแค่เราเอ่ยคำขอโทษก่อนอ่ะเขาก็ให้อภัยเราค่ะแล้วเราก็สบายใจมันเหมือนกับเปิดทางอ่ะมันเหมือนกับเราได้พรมแดงเราปูพรมแดงในชีวิตหลายคนที่ยังไม่เปลี่ยนชีวิตเพราะคุณอาจจะมีปัญหาที่มันแบบคาใจอยู่ที่คุณยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้โล่งแม้กระทั่งพ่อกับแม่ค่ะคุณนกก็ต้องไปเคลียร์ค่ะว่านกเนี่ย ชอบทางนี้นะชอบแบบนี้นะเออนกขอชีวิตแบบ ขอเลือกความสุขของตัวเองเออเราทำตามความฝันของพ่อแม่มาแล้ว ระยะชีวิตหนึ่งเกือบสิบปีเราทำตามให้แล้วในสิ่งที่พ่อแม่อยากให้เราเป็นข้าราชการเราทำเราทำให้แล้วนะนะเราก็ ขอเลือกชีวิตใหม่ในในแบบชีวิตที่เหลือที่ที่เหลืออยู่เนี่ยเราขอเลือกเองนะขอเป็นความสุขของของตัวเราเองนะท่านก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกค่ะแต่เราก็ต้องไปต่อเลือกความสุขของเราคุณนกเคลียร์ค่ะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่เรา ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เพื่อต้องการไปต่อไงเพื่อต้องการไปต่อ เราได้หมดแล้วอ่ะความซื่อสัตย์เรามีศีลห้าเรามีเราเป็นคนดีเราไม่คดโกงใคร เราอภัยอภัยโทษให้กับทุกคน ไม่ยึดถือไม่ยึดติด ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องทำให้เราต้องไม่สบายใจไม่งั้นทางมันไม่โล่งค่ะและที่สำคัญ คุณต้องไปต่ออย่างเดียวค่ะ คุณนกนะในวันที่คุณนกจะลาออกจากงานประจำมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาทดสอบค่ะ แต่คุณนกเลือกความสุขของตัวเองค่ะ เลือกฟังเสียงหัวใจของตัวเองเป็นหลัก สิ่งที่คุณนกมีนั่นก็คือความสุขค่ะคุณนกเอาความสุขของตัวเองเป็นหลักเอาจิตของตัวเองค่ะไปอยู่ที่เป้าหมายของตัวเองเลยอ๋อฉันมีความสุขมาแล้วฉันถึงเป้าหมายมันเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มันเข้ามาทำให้เราต้องทุกข์ใจค่ะคุณนกก็ตีบวกค่ะเอาความเบิกบานเอาความร่าเริงแจ่มใสของเราเข้าสู้ค่ะยิ้มเบิกบานร่าเริง เราจะไม่ทุกข์กับมันเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าข้างหน้ามันเป็นทุกข์เราแล้วเราไปทุกข์กับมันมันก็ยิ่งทุกข์ เราจะไม่เป็นลิงกำถั่วเราเฮ้ยทุกข์ก็ช่างก็ช่างแม่งอ่ะก็ปล่อยไปเออเราเชื่อว่าเฮ้ยเราทำดียังไงเราก็ได้ดีเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวเราไปต่อก็ในเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เออทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่เรารัก ถูกต้องมาก่อนถูกใจคุณนกนะคะเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลักค่ะเลือกความสุขของตัวเองเป็นหลักนะคะขอบคุณจักรวาลที่ confirm อืม มันจึงทำให้คุณนกไปต่อในด้านดีเสมอค่ะ เป็นธรรมดาที่หลายคนเรียนรู้กฎจักรวาลแล้วทักมาหาคุณนกว่าครูขาคนในครอบครัวหนูไม่เห็นด้วยเลยค่ะหนูจะไปต่อยังไง หนูจะทำอย่างไรดีคะไม่ยากค่ะมันเป็นธรรมดามันเป็นเรื่องปกติมากค่ะคุณนกเจอมาหมดแล้ว ถ้าคุณนะคะต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆคุณจะไม่ได้ยินเสียงใครเลยคุณจะเบิกบานอยู่ในลูกของคุณอย่างเดียวอ่ะคุณจะไม่ไปวิ่งอยู่ในลูกของพ่อในวิ่งในลูกของแม่ไปวิ่งในลูกของลูกไปวิ่งในลูกของสามีเลย คุณจะบวกได้อ่ะเขาพูดมาคุณก็ตีบวกสิว่าเขาเป็นห่วงคุณเขารักคุณเขาพร้อมสนับสนุนคุณอยู่เรามีหน้าที่ตีบวกเราไม่ได้ยินเสียงลบๆเราได้ยินแต่เรื่องราวดีๆอ่ะ เก็ตไหม คุณต้องเป็นนักตีความด้านบวก นักตีความด้านบวกมนุษย์เป็นเครื่องจักรตีความอยู่แล้วตีความด้านลบอุ้ยเขาไม่รักหนูโอ้ทำไมต้องพูดทำร้ายหนูขนาดนี้หนูก็ทำเพื่อทุกคนอยู่นะเห็นไหมคุณเป็นนักตีความคุณอยู่กับเขามาสิบ สามสิบ สี่สิบปีเขาพูดแบบนั้นมาคุณยังรับได้เลยพอมาคุณเรียนรู้กฎจักรวาลแล้วเขาพูดแบบนี้มาทำไมคุณจะรับไม่ได้ล่ะคุณก็เป็นนักคุณต้องตีบวกให้ได้ค่ะว่าเขาสนับสนุนคุณอยู่เขารักคุณอยู่ขอบคุณให้มากๆค่ะขอบคุณครอบครัวพูดล่วงหน้าไปเลยค่ะทั้งๆว่าตอนนั้นน่ะครอบครัวอาจจะยังไม่สนับสนุนค่ะคุณก็พูดล่วงหน้าไปเลยว่าครอบครัวสนับสนุนสนับสนุนฉันเรียบร้อยแล้ว ในวันที่คุณนกจะไปแคมป์นะคะครอบครัวนี่ไม่ให้ไปเลยเพราะไปแคมป์มันต้องได้นั่งเครื่องบินนะคะไปกรุงเทพแล้วคุณนกนะต้องได้ลางานค่ะคุณนกก็คือไปเสาร์อาทิตย์อ่ะคุณนกก็ว่าเฮ้ยมีคลินิกของตัวเองที่ต้องดูอ่ะแล้วครอบครัวน่ะไม่ให้ไปแต่คุณนกก็ยืนยันนะคะยืนยันที่จะไปค่ะก็บอกกับทุกคนว่าฉันจะไปแคมป์ ทุกคนก็ไม่ให้ไปแต่คุณนกก็ไปค่ะเพราะเชื่อว่าเฮ้ยนี่มันคือชีวิตฉันคุณนกก็ไปค่ะคือเป็นคนที่รักษาสัจจะกับตัวเองมากอ่ะเป็นคนที่รักษาสัจจะฟังดีๆนะคะ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่คุณต้องมีสัจจะ คุณต้องรักษาสัจจะรักษาคำพูดคุณต้องเป็นคนที่รักษาคำพูดของตัวเอง ไปคือไปอ่ะจะไปแคมป์ถ้าบอกว่าไปแคมป์ดิฉันต้องไปไม่ว่าไม่ว่าใครจะห้ามยังไงก็ต้องไปค่ะคุณนกไปตลอดนะไปแคมป์ไปสัมมนากับครูสิตาไปเรียนไปเปลี่ยนชีวิตคุณนกไปตลอดเลย เราพูดอะไรกับใครไว้เราต้องรักษาคำพูดเราว่าเฮ้ยเราจะตื่นไปทำบุญนะเราก็ต้องตื่นไปทำบุญ ถ้าคุณว่าเฮ้ยวันนี้ เราพูดไปเมื่อคืนว่าฉันจะตื่นไปทำบุญนะแต่พอเช้ามาแล้วฝนตกคุณตื่นสายคุณไม่ไปทำบุญคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณไม่รักษาคำพูดคุณจะรู้สึกยังไงอะไม่สบายใจแน่นอนค่ะสำหรับคุณนกแล้วไม่ค่ะฉันจะเป็นคนที่รักษาคำพูดมากอะไรที่ฉันพูดไว้ฉันต้องทำมันให้ได้แต่ถ้าฉันไม่พูด ฉันก็ ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าฉันไม่พูดแล้วมันต้องได้ไง เนี่ยคือคนที่เขาจะประสบความสำเร็จมันคือคุณลักษณะนะคะของผู้นำเลยนะการรักษาคำพูดรักษาสัจจะ เป็นสัจจะเป็นคำพูดคุณนกเคยให้สัจจะกับจักรวาลค่ะจักรวาลต้องการตัวคุณนกค่ะมาทำงานให้จักรวาลคุณนกขอเวลาแค่ตอนนั้นนะคะไปกลับมาจาก บาหลี จักรวาลถามว่าจะมาจะเอาจริงตอนไหนตัดสินใจจะเอาจริงตอนไหนก็คือตัดสินใจจะมารวยกับครูสิตาตอนไหนคุณนกว่าขอเวลาแค่แค่สามเดือน ทีนี้มันมันเลยมันเลยสามเดือนมาค่ะมันเลยมาเดือนหนึ่งคุณนกให้สัจจะว่าฉันจะลาออกจากงานประจำเพื่อมาช่วยงานจักรวาล คุณนกรักษาสัจจะค่ะ ตัดสินใจค่ะลาออกจากงานประจำเพราะเราเคยลั่นวาจาไว้ว่าเราจะมาช่วยงานจักรวาล เพราะว่าถ้าเรายังทำงานประจำอยู่มันก็อาจจะได้รับผลกระทบทั้งงานประจำแล้วก็งานที่เราทำมันอาจจะไม่เต็มที่ คุณนกเลือกงานที่คุณนกรักค่ะก็เลยตัดสินใจเลยรักษาคำพูดซึ่งมันเป็นงานที่เรารักด้วยอยู่แล้วมันทำให้เราตัดสินใจเร็วขึ้นรักษาคำพูดของตัวเองเออพอคุณนกแค่ตัดสินใจเออรักษาคำพูดตัวเองแค่นั้นแหละปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเลย คุณนกก็ได้ชีวิตใหม่ได้ปาฏิหาริย์ในชีวิตค่ะเพราะเป็นคนที่ สัจจะมาอันดับหนึ่งมีความซื่อสัตย์มากๆค่ะซื่อสัตย์ต้องมีสี่ซื่อสัตย์ ศีลห้าอยู่แล้วค่ะคุณนกนะข้อที่หนึ่งอะไรอ่ะไม่ฆ่าสัตว์อยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่ฆ่าสัตว์นะคะอันที่สองไม่พูดปดนะคะไม่งดเท็จไม่ไม่คดโกงคนอื่นไม่ผิดลูกผิดเมียไม่ทำร้ายไม่ลักทรัพย์ ไม่ดื่มสุราที่มันทำให้เราต้องทำร้ายร่างกายเห็นไหมเราอยู่ในศีลห้ายังไงเราก็สำเร็จค่ะจักรวาล จักรวาลก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็คือพระเจ้า ถ้าวันนี้คุณจะได้พระคลังสวรรค์สมบัติสวรรค์ขนาดใหญ่คุณต้องมีคุณลักษณะแบบไหนคุณต้องมีคุณสมบัติแบบไหน คุณถึงจะได้พระคลังสวรรค์ขนาดใหญ่คุณเห็นครูสิตาไหมคะครูสิตาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มาก ตรงระเบียบนิ้วมากอะ สัจจะมาอันดับหนึ่ง สัจจะในตัวเองอันดับหนึ่งจึงไม่แปลกนะคะที่ครูสิตาได้พระคลังสวรรค์ ได้สมบัติได้ใช้สมบัติสวรรค์นะ ตลอด มันจึงไม่แปลกค่ะถ้าวันนี้ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมคุณต้อง รักษาสัจจะมีศีลห้า ไม่ผิดคำพูด กล้ายอมรับผิด คุณคุณเคยทำผิดหรือว่าคุณทำไม่ถูกอะไรเงี้ยคุณกล้าขอโทษไหมล่ะไม่งั้นมันไม่ปูพรมแดงจริงๆค่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคาราคาราคาราคาสังใจ มันรู้สึกแบบฉันเหมือนอะไรมาดึงขาฉันไว้มันไม่ปลดโซ่ตรวนอะ มันจะไปต่อก็ไม่ได้มันจะไปหน้าก็ไม่ได้มันจะรู้สึกว่าเหมือนฉัน เหมือนเหมือนฉันล้างเหมือนมีอะไรมารั้งฉันอยู่เคยเป็นไหมนะคุณนกเนี่ยค่ะถ้ารู้สึกว่าอันไหนไม่เคลียร์คุณนกจะไปขอโทษจะไปพูด เพื่อให้ตัวเองต้องเคลียร์ทันที เนี่ย คือสิ่งที่คุณนะคะต้องมีเลยนะไม่งั้นไม่ได้ชีวิตใหม่จริงๆทุกวันนี้ที่คุณนกได้ปาฏิหาริย์ได้ชีวิตใหม่ได้เป็นมิสแกรนด์ได้เป็นนักธุรกิจ ตั้งเป้ากับตัวเองแล้วเฮ้ยภายในปีนี้ฉันน่ะมีร้อยล้านอย่างแน่นอนถ้าฉันยังนั่งทำงานประจำ ฉันจะมีร้อยล้านได้อย่างไรในเมื่อฉันทำมันไม่สอดคล้อง เออฉันทำมันไม่สอดคล้อง ไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนเข้านั่งทำงานประจำแล้วเขาแบบ เขาต้องแบบ ต้องมาทำแบบนี้ไม่ค่ะเราเชื่อคนสำเร็จเราออกมาทำงานในสิ่งที่เรารักรักในสิ่งที่เราทำ ทำงานที่มันรวยได้ออนไลน์มันไม่มีเพดานเงินเดือนแต่งานประจำค่ะมันมีเพดานเงินเดือน มีความสุขทำให้ดีที่สุดก็แค่เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่มันไม่ทำให้เรามีร้อยล้านเราตอบตัวเองได้ค่ะจากนั้นคุณนกก็รักษาสัจจะตัวเองค่ะที่เคยพูดไว้ ก็แค่ทำตาม มันจึงทำให้คุณนกได้พรมแดงในชีวิตได้ชีวิตใหม่ เห็นไหมนะคะวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่โชคดีมากๆที่คุณได้รู้จักครูสิตาซึ่งครูสิตาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีความซื่อสัตย์สุดๆเลยนะนะใครอยู่กับครูสิตาสำเร็จทุกคนแน่แน่นอนเลยแหละเพราะครูสิตาเป็นคนที่มีสัตย์มีศีลธรรมอ่ะปลูกถ่ายความเชื่อด้านดีคุณนกศรัทธาครูสิตามากเลยนะคะเพราะเป็นคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะเป็นครูต้นแบบที่ดีมากๆเลยอ่ะทำให้เราเห็นชัดเจน คุณนกเป็นคนที่มีวินัยคนหนึ่งนะในในวันที่ต้องออกกำลังกายต่อเนื่องยี่สิบเอ็ดวันคุณนกต้องฝืนตัวเองค่ะสามวันแรกรู้สึกฮึดค่ะ สี่ห้าหกวันหลังค่ะปวดกล้ามเนื้อร่างกายลุกแทบไม่ขึ้นค่ะแต่ครูสิตาทำต่อคุณนกบอกตัวเองว่าเฮ้ยครูสิตาทำได้กูทำได้สิคุณนกก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อออกกำลังกายครั้งละสี่สิบห้าสิบนาที เพื่อเอาชนะใจตัวเองค่ะสร้างกล้ามเนื้อด้านดีค่ะฝึกตัวเองฝึกการมีระเบียบวินัยสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเองแล้วมันก็ทำได้ค่ะคุณนกเอาชนะใจตัวเองได้ฝึกฝนตัวเองจนมีมีระเบียบวินัยกับตัวเองต้องขอบคุณวิชาชีพของตัวเองด้วยนะคะวิชาพยาบาลที่เขาฝึกให้เราเป็นคนที่มีวินัยมีความซื่อสัตย์ มันต้องมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วค่ะเพราะเราทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนไข้เราฉีดยาผิดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองเพราะมันคือชีวิตของคนอื่นคุณนกเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะคุณนกไม่เคยโกงค่ะ ไม่เคยโกง เรามีแต่ให้ด้วยซ้ำนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหลือเฟือมากๆเลยอืม สวัสดีคุณศศิวรรณด้วยนะคะอุ้ยคุณนกสวยจังขอบคุณค่ะนะพี่เหมียวด้วยนะคะครูออนนะคะฉะนั้นนะคะคุณนกก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พลิกชีวิตได้เหมือนกันจากกฎจักรวาลกฎแรงดูดคุณนกเอาคำสอนของครูสิตามาเปลี่ยนตัวเองค่ะจนทำให้ได้ชีวิตใหม่ เออจนทำให้คุณนกได้ชีวิตใหม่จนถึงทุกวันนี้แล้วค่ะต้องขอบคุณคำสอนของครูบาอาจารย์ครูสิตาแล้วก็ครูเอย่าด้วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะใครที่แชร์คลิปนี้ขอให้สำเร็จขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้นะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็ดูภาพยนตร์ The Secret ดูคลิปนิวรอนควบคู่กันไปด้วยนะคะและอย่าลืมนั่งสมาธิสี่แปดเก้านะคะทุกวันนะเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะจะยิ่งดีนะนั่งเยอะสำเร็จเร็วมากๆเลยนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ